มาดูวิธีการทำ ครีมนมข้าวหน้าเด้งหน้าใสนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำข้าวสารนะคะ ข้าวสารจะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้ อันนี้เราใช้เป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวสารนะคะ เราจะใช้ หกช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช้อนกินข้าวนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้หกช้อน นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวสารที่เราหุงกินนั่นแหละค่ะ นำข้าวนะคะ ไปล้าง ไปล้างน้ำเดียวนะคะ ล้างพอให้ขี้ฝุ่นออกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ เรานำข้าวสารเมื่อกี้นะคะ ไปล้างแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวมาใส่ เครื่องปั่นของเราเลยค่ะ นำข้าวใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ เราไม่ต้องล้างเยอะนะคะ ล้างรอบเดียวพอให้ขี้ฝุ่นออกก็พอนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ น้ำนมข้าวด้วยเนาะ นี่ค่ะ ใส่ข้าวลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้ข้าวประมาณนี้ อันนี้ของเราใช้เครื่องปั่น น้ำผลไม้ของเรา เสร็จแล้วก็ใส่นมสดรสจืดค่ะ เป็นนมของอะไรก็ได้ นี่แกะใหม่วันนี้เราใช้นมเมจินะคะ นมรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านเนาะ ถ้าไม่มีก็ซื้อเซเว่นนะคะ อันนี้ขวดเล็กเนาะ นมจืดขวดเล็กนะคะ เราก็จะใส่ลงไป เราจะใส่นมจืดลงไปหนึ่งขวดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ นมจืดหนึ่งขวด ทีนี้เราก็จะมาทำทำการปั่น ปิดแน่นๆเนาะ ปั่นข้าวนะคะ กับนมของเรา นี่เครื่องปั่นของเรานะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้เครื่องปั่นพอดีว่าเครื่องปั่นมันต้องนอนลง แล้วก็จะเขย่านิดนึง ให้เม็ดข้าวมันลงไปข้างล่าง นี่นะคะ เราก็จัดการปั่นเลยค่ะ แล้วก็ปั่นอีกค่ะ ปั่นจน ละเอียดสักนิดนะคะ เราจะพอแค่นี้นะคะ ก็จะได้ น้ำนมข้าวแล้วเนาะ นี่นะคะเรียบร้อยเอาเครื่องกรองออกไป ทีนี้นะคะ เราก็ใช้หม้อที่เราจะต้มใช้หม้อขนาดเล็กนะคะวันนี้ของเรา มีหม้อแบบนี้เนาะเราก็เลยจะใช้หม้อประมาณนี้นะคะ น้ำนมข้าวที่เราได้นะคะ บวกกับข้าวด้วย เดี๋ยวเราจะ กรอง กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ อืมได้มาแบบนี้เนาะ กรองเอาเฉพาะน้ำนมข้าว ใช้ตะแกรง แบบ ละเอียดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเราก็จะละเอียดประมาณนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เราจะใช้ ใช้แต่น้ำมันนะคะ เราปั่นเพื่อจะให้ วิตามินจากข้าวนะคะออกมาผสมกับ น้ำนมนะคะ ก็ได้เป็นน้ำนมข้าวเนาะ เรากรองเฉพาะน้ำนมข้าวแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้น้ำนมข้าวเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟแล้วก็เคี่ยว จน หนืดหนืดเป็นตัวครีมนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราได้น้ำนมข้าว ที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะทีนี้เราก็จะเอามาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ พยายามใช้ไฟอ่อนที่สุดเพราะว่าเตาเรามันไม่ใช่เตาไฟฟ้าเนาะเราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆต้องคนตลอดนะคะ จนกว่าน้ำนมข้าวจะข้นนะคะเป็นครีม คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะก็ตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเป็นเนื้อครีมเนาะ น้ำข้าวกับน้ำนมนะคะ นมกับแป้งเนาะแป้งก็ได้จาก น้ำข้าวนะคะ ก็จะกลายเป็นเนื้อครีมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ กวนมาได้สักพักหนึ่งนะคะ กวนมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ น้ำนมข้าวของเราก็จะเริ่ม หนืดขึ้นนะคะเริ่มเป็นครีมขึ้นแล้วนะคะ นี่เริ่มเป็นครีมครีมเนาะ เริ่มเป็นครีมครีมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรากวนต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นครีมครีมเหมือนครีมทาผิวเราเลยนี่นะคะน้ำนมข้าว นี่ค่ะได้น้ำนมข้าวประมาณนี้นะคะ นี่นะคะได้น้ำนมข้าวประมาณนี้โอเค เรียบร้อยค่ะแค่นี้นะคะก็ปิดเตา อันนี้น้ำนมข้าวบริสุทธิ์เลยนะคะมีนมกับน้ำข้าวแค่นั้นมันก็จะเป็นข้นๆเหมือนครีมประมาณนี้นะคะ เราพอแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ภาชนะมาดูวิธีการ ทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ น้ำนมข้าวค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยค่ะครีมน้ำนมข้าวของเรานะคะหลังจากที่ เราไป นี่นะคะเราก็จะได้เนื้อครีมเนียนๆ หลังจากที่เราไป กวนนะคะ นมและก็น้ำนมข้าวเนาะ ตั้งแต่ตอนแรกเนาะนี่นะคะเราก็จะได้เนื้อครีมเนียนนุ่มหอมนะคะตัวนี้ทานได้เลยนะคะเป็นแค่ นมกับน้ำข้าวนะคะ นี่นะคะดู อันนี้ถ้าไม่ต้องใส่อะไรก็คือนำไปใช้เป็นครีมทาหน้าได้เลยนะคะทา อาบน้ำเสร็จก็ทาเช้าทาก่อนนอนนะคะ แทนครีมบำรุงได้เลยค่ะตอนเช้าเราก็ทาเสร็จแล้วเราก็ทาครีมกันแดดทับ ก็โอเคเลยจะทำให้หน้านุ่มหน้าเนียนหน้าเด้งนะคะลดกระฝ้าได้ด้วยเพราะว่าในในตัวน้ำข้าวนะคะก็มีประโยชน์ตัวนมเองก็มีประโยชน์นะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาผสม นี่ค่ะ เป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนนะคะผสมทำให้ อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ ก็ทำให้หน้าเราใสเด้งยิ่งขึ้นเนาะถ้าใครมีวิตามิน อี ที่เป็นเม็ดๆค่ะก็สามารถนำมาใส่ได้แต่วันนี้เราจะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะเพราะว่าเรามีน้ำมันมะพร้าวอยู่ที่บ้านเนาะ นี่ดูเนื้อครีมนะคะสุดยอดของความเด้งนะคะ เด้งนุ่มมากค่ะ นี่เราทำออกมาแล้วนะคะก็จะได้ประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆแค่นี้นะคะเราเก็บไว้ใช้ได้ประมาณ สี่ห้าวันแล้วแต่นะคะคนทาเยอะทาน้อยเนาะ ก็แช่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ใช้ได้นะคะ ก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวของเรา แกะก่อนนะคะยังไม่ได้แกะเลย น้ำมันมะพร้าวตัวนี้ก็ช่วยบำรุงเนาะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ นี่เราใส่ประมาณช้อนหนึ่งแค่นี้นะคะ แล้วเราก็คน ไปก่อน นี่นะคะเราก็ คนให้น้ำมันมะพร้าวเข้ากับเนื้อครีมของเรา น้ำมันมะพร้าวก็เพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ให้กับผิวยิ่งขึ้นเนาะ บางคนก็นำไปใส่ว่านหางจระเข้นะคะ นำไปใส่วิตามินอีเหมือนที่ว่าเนาะแต่เราไม่ใส่นะคะจริงๆแล้วเราก็ ทำแค่เฉพาะ นมกับน้ำข้าวก็ใช้ได้แล้วแต่อันนี้เราเพิ่มน้ำมันมะพร้าวไปนิดนึง เนื้อจะเนียนเหมือนโยเกิร์ตเลยนะคะ น่ากินแล้วก็น่าใช้มากปลอดภัยค่ะไม่มีสารเคมีใดๆนะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ครีมทำใช้เองนะคะสูตรหน้าเด้ง ครีม น้ำนมข้าวนะคะตอนนี้ที่ญี่ปุ่นกำลังฮิตเนาะ เขาทาตัวนี้แหละค่ะเขาก็เลยทำให้หน้าเขาเด้ง เนียนเรียบนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบที่หลังมือให้ดูกันนะคะ เนาะ นะคะเดี๋ยวจะทาไปที่หลังมือจึง นี่ แค่นี้เราทาหน้านะคะ เช้าแล้วก็ ก่อนนอนเนาะ นี่นะคะวนๆไปค่ะ เนื้อครีมเนื้อครีมนุ่มนะคะ นุ่มมาก ปกติก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้อันนี้ทาให้ดูเนาะ นี่นะคะนุ่มไม่เหนียวนะคะ นุ่มมากค่ะ นี่เราทาเยอะทาขึ้นมาถึงแขนเลยนะคะ โอ้โห ซึมเข้าผิวนะคะ ผิวชุ่มชื่นขึ้นเลยนี่ กลืนไปกับผิวนะคะนี่นะคะผิวเงาผิวดูฉ่ำนะคะแล้วก็เด้งมากเทียบกันสองข้างระหว่างทากับไม่ทานี่นะคะ อันนี้ทาครีมแล้ว มือก็ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ นี่ก็ชุ่มชื้นขึ้นนะระหว่างสองข้างนี่นะคะ ใครเป็นฝ้าเป็นกระนะคะก็สามารถทดลองใช้ได้นะคะนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำใช้ดูนะคะเดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาตักใส่กระปุกกระปุกครีมเก่าๆของเรานะคะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกดกระดิ่งให้ช่องYayNoi Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ทำคลิป